พักกันจะข้าวหนึ่งคุณในช้างคุณผู้ชมครับช่วงหน้าไปเบิ้งกล้วยทอดพลาเพลินวะสัน
โอ้ทั้งกินทั้งเต้น
<laughs> เดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
ค่ะ
Colors are the smile of nature สีสันแห่งความงดงามคือรอยยิ้มของธรรมชาติ อำเภอภูเรือจังหวัดเลยขอเชิญเที่ยวชมงานเทศกาลศิลปะสายหมอกและดอกไม้กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่งและเทศกาลไม้ดอกเมืองหนาวครั้งที่ สามสิบ ณ สนามที่ว่าการอำเภอภูเรือระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชมขบวนแห่บุพชาติจากส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่เพลิดเพลินกับวงดนตรีท้องถิ่นการแสดงจากศิลปินเจเน็ตเขียวและก้องห้วยไร่การประกวดร้องเพลงเด็กเก่งเด็กดี To be number one และค้นหาดาวรุ่งจากการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นชื่นชมความงามและสีสันของสวนดอกไม้เมืองหนาวจากเจ็ดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นช็อปชิมชิลกับสินค้าชุมชนของฝากของที่ระลึกต่างๆลุ้นรับโชคจากรางวัลหางบัตรผู้ที่ซื้อสินค้าภายในงานร่วมเขาดาวต้อนรับปีใหม่ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมแล้วพบกันที่งานศิลปะสายหมอกและดอกไม้แอดภูเรือ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานที่ว่าการอำเภอภูเรือ จังหวัดเลย
พี่น้ำคะ สนใจจะฉีดวัคซีนไหม
อุ้ยไม่เอาค่ะเพราะยังปวดแขนอยู่เลย
ไม่ได้หมายถึงพี่น้ำค่ะ แต่หมายถึงเจ้าตัวนี้
โรคพิษสุนัขบ้านะครับเป็นโรคสัตว์ติดคนที่สำคัญนะครับเป็นในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดไม่มีทางรักษาการป้องกันนะครับการฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าประจำปีนะครับโดยเฉพาะลูกสุนัขหรือลูกแมวนะครับตั้งแต่อายุสองเดือนครึ่งเป็นต้นไปนะครับ เป็นประจำทุกปีนะครับปีละหนึ่งครั้งนะครับสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดใกล้บ้านท่านหรือท้องถิ่นทุกท้องถิ่น